สวัสดีค่ะเพื่อนๆอีกคลิปนี้อ้อยก็จะมาแนะนำการทำกระเป๋านะคะ อีกตอนหนึ่งนะเนี่ยการทำกระเป๋าแบบเนี่ย เจาะครึ่งนิ้วใต้ขอบนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นกางเกงเอวยางยืดหลังค่ะ เนี่ยเป็นกางเกงเอวยางยืดหลังนะแต่อ้อยยังไม่ได้ใส่ยางนะคะ นี่ยังไม่ได้ใส่ยางก็คือทำให้ดูว่า เดี๋ยวในคลิปมันจะมีสอนนะว่าทำกระเป๋ายังไงเจาะง่ายมากเลย มันง่ายกว่าการเจาะกระเป๋าที่มันอยู่ที่มันต่ำจากขอบลงไปอีกนะเพราะว่าต่ำจากขอบออกไปอ่ะมันจะต้องมีผ้ารองไงอันนี้มันไม่ต้องรองเลยเนี่ยรีดให้ได้ครึ่งนิ้วแล้วเราก็มาเจาะใส่ได้เลยค่ะเนี่ยวิธีการใส่เดี๋ยวอ้อยจะให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะได้เวลาทำกระเป๋าแล้วค่ะเนี่ยค่ะเรียกกระเป๋าลับนะคะ เนี่ยที่อ้อยเจาะมาให้อันดูอันหนึ่งแล้วนะเจาะกระเป๋าเนี่ยค่ะมันจะเป็นเจาะแบบเนี่ย ครึ่งนิ้วอยู่ใต้ขอบเนี่ยค่ะเดี๋ยวขอบมันจะอยู่เส้นบนนี่นะ ขอบมันจะอยู่เส้นเนี้ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ยและตรงนี้ขอบมันก็จะแนบอยู่กับตัวเราเนี่ยค่ะ นี่อ้อยทำแล้วข้างนะคะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งทำให้ดูนะคะคือเขาเอาสองข้างค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเอาข้างเดียวก็ให้อยู่ข้างขวานะคะแต่อันนี้ก็คือเขาเอาสองข้างก็เลยต้องเป็นซ้ายขวานะ ผ้านี่ก็คือเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยอ้อยก็จะเอาผ้าถ้าเกิดว่ามีผ้าตัวมันก็ใช้ผ้าตัวมันถ้าผ้ามันพอนะเนี่ย โดยทั่วไปกระเป๋าลับเนี่ยมันจะใหญ่อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งถึง4 นิ้ว1กระเบียดนะคะแล้วแต่ เพราะว่าอย่างคนนี้ตัวใหญ่เอว37อ่ะอ้อยก็เลยเอากระเป๋าความกว้างให้4 นิ้วครึ่งนะคะ4 นิ้วครึ่งและทีนี้ความยาวของมันอ่ะอ้อยต้องการเอาให้มันได้ เอาต้องการให้มันลึกประมาณ7 นิ้วนะคะ เนี่ยลึกประมาณ7 นิ้วอย่างเงี้ยนะอ้อยก็เลยตัดผ้าอยู่ที่ประมาณ16 นิ้วค่ะ16 นิ้วนะ แล้วก็ แล้วความกว้างของตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วค่ะเพราะว่าอ้อยจะเอาใหญ่อยู่ที่4 นิ้วครึ่งไงก็เลยเผื่อหัวท้ายอยู่ที่1 นิ้ว1 นิ้วกว่าในนี้เนี่ย1 นิ้ว1กระเบียดนะ เนี่ยก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเผื่อจากที่เราเย็บเป็นเนี่ยเป็น4 นิ้วครึ่งเป็น6 นิ้วครึ่งก็ได้แต่ตัดง่ายๆก็คือเอา7 นิ้วไปเลยนะ7 นิ้ว ผ้าชิ้นนี้คือกว้าง7 นิ้วยาว16 นิ้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ตามนี้นะหลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปรีดค่ะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารีดกาวมันติดมันใช่ป่ะเพราะมันเป็นผ้าไหมมันต้องรีดกาวค่ะเพื่อมันจะได้แน่นนะหลังจากนั้นอ้อยก็มีกาวอย่างเงี้ยค่ะ กาวเป็นกาวแบบกาวเคมีแบบบางค่ะรีดไปชั้นหนึ่งนะรีดประมาณ2 นิ้วค่ะตรงนี้กาวเห็นไหมเนี่ยกาวมา2 นิ้วพอรีดแล้วเราก็รีดพับกับรีดพับกลับมาประมาณ1 นิ้วค่ะเนี่ยมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย1 นิ้วนะคะรีดทบกลับมาเนี่ย ทีนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะเจาะครึ่งนิ้วไงเราก็เนี่ยแล้วก็วัดครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ วัดครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็ขีดมาเนี่ย1ครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะเจาะอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะหลังจากนั้นนะ เราก็มาดูว่า ตัวกางเกงนะ ตัวกางเกงวัดถอยมาจากข้างค่ะ นี่ข้างนะตรงเอวนะจกข้างนะคะวัดเข้ามานิ้วครึ่งค่ะ วัดเข้ามานิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความกว้างกระเป๋า4 นิ้วครึ่ง ก็คือใหญ่กว่านี้ไม่ดีแล้วนะเพราะว่า4 นิ้วครึ่งนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วเพราะว่าใหญ่มากๆแล้วมันเปิดไง แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอได้อย่างนี้แล้ว พอได้อย่างนี้แล้วนะ ทีนี้มันมีเส้นเอวที่เราขีดออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเส้นเอวเนี่ยอันนี้ขีดออกมาหลังนั้นเราก็ติ๊กมันไป ติ๊กไปข้างล่างนะคะ4 นิ้วครึ่งของเรา2เส้นเนี่ย ติ๊กลงไปนี่มันก็จะได้เป็นเส้นนี้นะคะ นี่ได้เป็นเส้นนี้นะเห็นนะ หลังจากนั้นเราจะมาวางค่ะเราจะมาวางเย็บนะ เราจะมาวางผ้าชิ้นเนี้ยค่ะ เนี่ยวางเวลาวางน่ะ เราวัดลงมาที่ประมาณ 1 นิ้วค่ะ วัดติ๊กประมาณ1 นิ้วนะวัดลงมาจากเส้นเอวเนี่ยแล้วก็แบ่งเป็นเส้นครึ่งนิ้ว วัด1 นิ้ว แล้วก็แบ่งเป็นเส้นครึ่งนิ้วเนี่ยทำไปสัก3 จุดนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ทำขีดอย่างเงี้ยขีดเส้น1 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยขีดเส้น1 นิ้วอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเพราะว่าเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่เรารีดแล้วอะเอาด้านที่มันเป็นแบบด้านยาวๆอย่างเงี้ย เอาเนี่ยเอาวางขึ้นอย่างนี้นะไม่ใช่ลงอย่างนี้นะเอาลงขึ้นอย่างนี้ค่ะโดยที่ให้มันไอชิ้นน้อยๆอย่างเงี้ยมันอยู่ติดกับตัวกางเกงนะเนี่ยอย่างเงี้ยเราวางไปที่1 นิ้ว1 นิ้วที่เราวัดลงมาน่ะเอาขอบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยขอบตรงสันทบเนี่ยวางไป แล้วก็แบ่งครึ่งผ้าที่เหลือเนี่ยแบ่งครึ่งนี่ก็ได้อะ เราจะได้เหลือสองข้างเท่ากันนะคะ เนี่ยเหลือสองข้างเท่ากันนะ เนี่ยความจริงตรงเนี้ยมันหนาไปเดี๋ยวอ้อยจะลองตัดให้ดูนะเพราะว่ามันหนาเลยเพราะว่าเราจะเอาแค่4 นิ้วครึ่งใช่ไหม เอา4 นิ้วครึ่งนะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันหนามากเกินไปเวลาเรามาเย็บกลับอะมันจะไอ้นี่นะเราสามารถเราไอชิ้นเนี้ยเราไม่ต้องรีดเต็มก็ได้นะใช้แค่5 นิ้วก็พอนะเนี่ยวางมันเป็นหัวท้ายเผื่อนิดเดียวอ่ะเนี่ยนี้อ้อยรีดติดไปทีเดียวไงอันนี้นะเอาตามนี้นะ นี่ค่ะได้แล้วนะไม่ลืมนะ เอาด้านที่เป็นด้านเล็กเนี่ยประกบลงไปกับตัวเสื้อไอ้ตัวกางเกงแล้วก็เอาด้านที่ชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยวางลงมาขึ้นบนครึ่งข้างบนอย่างเงี้ย และไอ้ชิ้นแบ่งครึ่งของเราอะเนี่ยก็คือเส้นนี้ เนี่ยเส้นนี้ มันจะได้เหลือสองข้างเท่ากันนะ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็แบ่งครึ่งประมาณแบ่งครึ่งเนี่ยวางไอ้เส้นแบ่งครึ่งอะตรงกันมันจะได้เหลือเวลาเราเย็บอะมันจะได้เหลือสองข้างเท่ากันนะเวลาเราเย็บกลับอะเย็บกับถุงกระเป๋าอะมันจะไม่ใช่ว่าข้างนี้เหลือครึ่งนิ้วอันนี้เหลือสัก2 นิ้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เนี่ยค่ะระวังนะคะ เราก็วาง มา เนี่ยเราก็กัดไว้ แล้วเราก็จะเย็บเส้นครึ่งนิ้วเส้นครึ่งนิ้วที่มันเป็นเส้นช็อคเนี่ยเส้นอันเนี้ยอ่ะเย็บเลย เย็บเริ่มต้นนี่นะเนี่ยเริ่มต้นที่มันเป็น4 นิ้ว 1 กระเบียดเนี่ยไอ้4 นิ้วครึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยติ๊กหัวท้ายมันไว้ ติ๊กหัวท้ายที่เราจะเย็บเนี่ยนะเพราะความกว้างของกระเป๋าอะนะ เนี่ยย้ำหัวท้ายไว้ด้วยค่ะ เนี่ยแล้วเราก็มาดูด้วยว่ามันตรงไหมไอ้ที่เราเผื่อไว้ครึ่งนิ้วเนี่ยบางทีมันเยื้องหน่อยเราก็ล็อกมันหน่อยนะถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงอะนะ เนี่ยบางทีมันเยื้องกันนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ทำให้มันตรงค่ะ เนี่ยเส้น1 นิ้วที่เราวางเนี่ยที่เราวางเราก็วางทาบเส้นสันทุบเนี่ยไปนะคะ เนี่ยวางอย่างนี้นะเนี่ยแล้วเวลาเราเย็บด้านในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเย็บถูกกินเข้าไปครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยหลังจากนั้นเราก็ขีบค่ะ ขีบไอ้เส้นเนี้ยเลยนะ เนี่ยขีบมาที่สุดปลายเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสุดปลายของนี่อ่ะ ของที่เราเย็บเนี่ยเห็นนะ ปึ๊บเนี่ยอันเนี้ยสุดปลายนะเราก็ต้องขีบมันมาให้สุดปลายค่ะ ขีบเลยนะคะเนี่ยขีบเฉียงนิดๆเนี่ยขีบเฉียงนิดๆนะ ขีบแค่ตัวกางเกงนะไม่ต้องขีบไอ้ตัวที่ว่าเป็นกระเป๋านะ เดี๋ยวอันนี้มันขีบไม่ค่อยนี่มันไม่ค่อยสุด ขีบให้สุดเลยนะ ถ้าตรงนี้มันเข้าไม่ถึงเราก็ใช้อันนี้ขีบให้มันเข้าถึง นี่นะอย่างที่บอกอ้อยขีบแค่เส้นนี้นะแค่ขีบแค่ตัวกางเกงนะไม่ได้ขีบที่กระเป๋านะคะเนี่ยชิ้นกางเกงอย่างเดียวนะ เนี่ยแล้วเราก็กลับมาลงมา มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะและไอ้ชิ้นที่เราขีบมันก็จะเนี่ยมันก็จะมาโผล่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะมาโผล่อย่างนี้เห็นนะ เนี่ยมันจะมาโผล่อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมาโผล่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเย็บตัดมันค่ะ เย็บตัดมันนะเนี่ย จับเย็บตัดนะคะ นี่ค่ะเมื่อเย็บตัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะเนี่ยเราเย็บตัดเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเย็บแบบที่เราขีบมาเนี่ยเราก็ให้มันตั้งฉากกับของเดิมเห็นปะ เนี่ยให้มันตั้งฉากอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็เย็บตัดมันอย่างนี้นะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นอย่างเงี้ย อ่ะสองข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ เนี่ยได้แล้วค่ะสองข้างนะ เนี่ยให้ดูอย่างนี้ เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นชิ้นในอ่ะมันจะเหลือผ้าเยอะเห็นปะมันจะเหลือผ้าอย่างเงี้ยเราไปโค้งมันค่ะ ไปโค้งมันตรงเนี้ยจะโค้งหรือไม่โค้งก็ได้นะมันไม่รุ่ยเท่าไหร่หรอกแต่อ้อยก็จะโค้งให้มันมองดูเรียบร้อยนะ เราก็ไปโค้งหนึ่งตีนผีเนี่ยค่ะเนี่ยโค้งที่เราตัดได้นี่นะ นี่ค่ะแล้วทีนี้เราก็จะไอ้นี่นะ เราก็จะเย็บถุงกระเป๋าแล้วค่ะ เนี่ยเราก็จะเย็บถุงกระเป๋าแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันอ้อยไปโค้งมาแล้วนะเนี่ยโค้งมาแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ นี่แล้วทีนี้ แล้วก็ทีนี้เราก็จะดู ว่ากลับขึ้นมา เนี่ยตรงนี้เราก็เผื่อสักประมาณครึ่งนิ้วให้มาที่เส้นเดิมของมันอ่ะเห็นปะตรงนี้มันจะอยู่เส้นขอบของมันใช่ปะสุดอยู่ที่ครึ่งนิ้วข้างบนเนี่ยเห็นปะเนี่ยอันเนี้ยอ่ะเราก็ทำทีนี้เราก็มองดู ว่ามันไอ้นี่ไหมเราก็จับผ้ามันให้เท่ากันค่ะ เนี่ย จับผ้าให้เท่ากันอย่างนี้นะ ตัวนี้อ้อยจะทำให้เรียบร้อยอ้อยจะเย็บกลับมันนะคะ อ้อยจะเย็บกลับมันนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอ่ะจะง่ายๆเลยก็ได้นะจะโค้งจะเย็บอย่างนี้ เย็บอย่างนี้ เย็บอย่างนี้แล้วก็ไปโค้งเลยก็ได้นะแต่อ้อยจะกลับให้มันเรียบร้อยนะคะเนี่ยเดี๋ยวมาดูการกลับนะคะสำหรับคนไหนแบบขี้เกียจกลับอย่างเงี้ยก็เพราะว่าอ้อยว่าโค้งมันไม่ค่อยเรียบร้อยไงแล้วผ้ามันไม่ได้หนามากแต่ถ้าผ้าหนามากๆอ้อยก็โค้งนะคะ นี่เราก็เจียนให้มันเท่ากันนะริมผ้าสองฝั่งเนี่ยถ้าเราจะเย็บกลับอ่ะมันจะได้มองดูไม่ตึงไม่รั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เย็บกลับค่ะ เย็บกลับข้างในนะเนี่ยเย็บกลับเราก็ต้องดึงกลับผ้าขึ้นมาเอามาเย็บด้านถูกนะคะจับด้านถูกนะ จับด้านถูกเนี่ยเอาเนี่ยไอ้ผ้าเนี่ยให้เหลือไว้ครึ่งนิ้วข้างบนน่ะ เย็บเส้นแรกก่อน เนี่ยเย็บเส้นแรกได้อย่างนี้แล้วนะทีนี้เรามันยังไม่ถูกใช่ไหมเราต้องกลับกระเป๋ามันออกมาค่ะ เราต้องกลับมันออกมานะ แล้วเราจะเย็บข้างในอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่อันนี้เขาเรียกว่าเย็บซ่อนตะเข็บนะคะ นี่เราก็กลับมันลงมานะเนี่ยเวลากลับเราก็จับมันเงี้ยค่ะจับมุมมันอย่างเงี้ยแล้วก็พลิกกลับขึ้นมา เนี่ยตรงเนี้ยเราก็เย็บกดมัน เย็บกดริมแรกก่อนนะเนี่ยเย็บไป เย็บรอบเลยนะเย็บกดริมรอบเลย ทีนี้ได้ริมหนึ่งแล้วนะอ้อยจะต้องการให้เรียบร้อยกดทับคิ้วอีกรอบหนึ่งกดรอบนี้แต่ตรงเนี้ยเย็บอยู่ที่เส้นเดิมนะถุงกระเป๋าเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ถุงกระเป๋ามันน้อยกว่านี้ไงเราก็ไอ้นี่ไปกดทับคิ้วแค่ตรงนี้นะคะ กดทับคิ้วแค่ซ้ายขวา นี่ค่ะกดซับคิ้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยตรงเนี่ยตรงก้นกระเป๋ามันก็จะเป็นริมเดียวอยู่เงี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องการกดมันนะเพราะว่าการที่เรากดสองรอบเนี่ยเราจะได้เม้มตะเข็บตรงเนี้ยค่ะที่มันอยู่ด้านในให้มันเรียบร้อยมันไม่เห็นไงแต่ถ้าเรากดรอบเดียวมันจะเห็นด้านในที่ว่าเราเย็บไว้อะมันบางทีมันมีได้มันมีเศษผ้าโผล่ไงเราก็เก็บให้มันเรียบร้อยแต่ตอนนี้มันเป็นสันทบไงเราก็เลยไม่ต้องกดให้มันหนานะเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเรากดขึ้นมาเดี๋ยวถุงกระเป๋ามันจะยิ่งตื้นอ่ะเนี่ยก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยก็ได้แล้วค่ะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสองใบอย่างนี้ นี่เดี๋ยว จะโชว์ให้ดูตอนต้นคลิปนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะคะ ถุงกระเป๋าก็เนี่ยค่ะเวลา7 นิ้วมันก็จะใส่เนี่ย ใส่โทรศัพท์ได้นะเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ เนี่ยมันก็จะเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยใส่ได้ใส่กระเป๋าตังอะไรเงี้ยแล้วใส่ตังไปตรงตลาดเลยเขาบอกว่าเขาเดินไปตลาดเขาบอกว่าเวลาเขาเดินไปตลาดเขาอยากมีเป๋าตังแบบอยากใส่เศษตังเงี้ยค่ะคือเขาขอกระเป๋า2 ใบนะเดี๋ยวมาดูตอนต้นคลิปนะคะว่าเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ